การนอกใจ ง่ายแค่ปลายนิ้ว แต่คุณอยากรู้ใช่ไหมคะว่า คนรักของคุณนั้นที่นอกใจและแอบพูดแอบคุยกับคนอื่นนั้น จริงๆแล้วเป็นเพราะอะไรกันแน่ เป็นเพราะเขาแค่เช็คเรตติ้งหรือเป็นเพราะว่าเขาตั้งใจจะออกจากชีวิตคุณจริงๆ เขาต้องการเลือกคนใหม่หรือเขาแค่เล่นๆ มาดูพลังงานกันนะคะว่า คนรักของคุณนั้นที่เขา แอบปันใจให้คนอื่น หรือแอบพูดคุยนั้น เขาจริงจังหรือเขาเป็นเพราะอะไรกันแน่มาดูกันค่ะ นี่เป็นเพียงแค่การ random อยากดูดวงส่วนตัวทั้งลิงก์ไลน์ใต้โปรไฟล์ได้เลยค่ะ ขึ้นไพ่ The Chariot นะคะ ขึ้นไพ่ Judgment แล้วก็ขึ้นไพ่นะคะ10ไม้เท้า คนรักของคุณนะคะ เขาก็เป็นเพียงแค่เช็คเรตติ้งเช็คความ smart ของเขา จริงๆแล้วตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริง แต่กับคนอื่นนั้นเขาก็เป็นเพียงแค่เช็คเรตติ้งแค่พูดแค่คุยแค่นั้นเอง เพราะคนคนนี้คนรักของคุณนั้น เวลาจะรักใครทั้งทีเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมาก เอาเป็นว่าเขาแค่เล่นๆ หรือไม่เขาแค่เช็คเรตติ้งตัวเขาเองนั่นเองนะคะ นี่คือไพ่ที่ไม่ได้บ่งบอกเลยว่าเขานั้นเจ้าชู้ และเขาอยากจะปันใจให้กับคนอื่นนั่นเองนะคะ ขอให้คุณโชคดีกับความรักค่ะ